ท้องฟ้าสีครามนะคะทุกคน เห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้า ฟ้าสวยสวยนะคะทุกคน เวลา 4 โมงเย็นนะคะทุกคน ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลย เป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ย หนาวมากนะคะทุกคนค่ะ ฝนตกเปาะๆ แปะๆ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะทุกคน อยู่ใต้ฟ้าสีคราม แสงไฟนะ หน้าหนาวนี่ค่าไฟแพงนะคะทุกคน ค่าไฟแพง เพราะเราเปิดปิด เปิดนะ ฟ้าจะสว่าง ฟ้าจะสว่างเนาะ แล้วก็มืดเร็ว โอ้ย เดินออกกำลังหน่อย เพราะวันนี้ไม่ได้ออกบ้านเลยเนาะ พี่ณีก็ว่าจะออกไปเดินเล่นเนาะ ไปนู่นไปนี่ มันต้องใส่เสื้อผ้าเยอะ การที่ใส่เสื้อผ้า ต้องใส่เสื้อผ้า ใส่รองเท้า ใส่อะไรก็หมดเวลาเนาะ เหนื่อย เหนื่อย ก็เลย อันนี้เดินรอบๆ หมู่บ้านหน่อยเนาะ ก่อนนอน แค่ออกกำลัง แค่ออกมาเอาอากาศหน่อย ฝนมันหยุดหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะตกอีกแล้ว มามืดอีกแล้วนะทุกคน ข้างหน้า ข้างหน้าเราอะ นกก็บินนะคะทุกคน เขาบินมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ เขาบินมาพัก <laughs> บินมาพักหน่อยนะ ที่ตามต้นไม้ มาเยอะเลยนะคะ นกบินมาเยอะเลย ไม่รู้ว่าเขาจะอพยพไปประเทศไหนนะคะเนาะ เขาก็มาพักได้เป็นอาทิตย์ละ นี่เขาก็พากันบินเต็มเลยนะทุกคน มองไม่เห็นเนาะ มันค้างคาวเลยนะคะทุกคน <laughs> เขาจะนอนอยู่บนต้นไม้เนาะ นก ได้ยินไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงนก นกมันร้อง เขาอพยพมาได้เป็นอาทิตย์ฝ่าละ นอนตามต้นไม้เนาะ เขาคงยังไม่ได้เวลาเดินทาง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปประเทศไหนของเขาเนาะ เขาก็มาพัก แล้วเขาก็บินไปไหนกันก็ไม่รู้เนาะ หากินแล้วพอตกกลางคืนเขาก็จะบินมาเนาะ เขาจะบินมา นอนนะต้นไม้ ตามต้นไม้เนาะ <coughs> เป็นกลุ่มๆ เป็นขโยงขโยงเลยนะทุกคน ไม่หนาวเท่าไหร่นะ เพราะเราเดินก็ไม่หนาว แต่อยู่ในบ้านหนาวนะคะทุกคน โอ้ หนาวมาก แต่พอเราเดินออกกำลังแล้วเราก็รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาหน่อยเนาะ เราก็จะเข้านอนต่อ ก็จะไปนอนต่อ <laughs> เก็บบรรยากาศก่อนนอนเนาะ นี่เท่าไหร่ 5 โมงถึงหรือยัง ไม่รู้กี่โมง มืดเร็วมากค่ะทุกคน วันนี้มืด มืดเร็ว <laughs> เก็บบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ณีก็จะเดินอ้อม อ้อม อ้อมนะ เดินอ้อมไปเรื่อยๆ เนาะ อ้อม เพราะว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วเราก็จะนอนอยู่แต่บ้านเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ